สวัสดีครับวันนี้อยู่กันกับเกม Dota Card War นะฮะ commander ที่มาให้เลือก สอง ตัวนี้ผมไม่เคยเล่นสักตัวเลยนะ แล้วก็เพิ่งเคยอ่าน skill นะฮะ เลยไม่รู้จะเลือกอะไรฮะ เดี๋ยวลองอ่านดู นากานี่เหมือนกับซื้อตัวใน area ในร้านค้านะฮะ แล้วก็เปลี่ยน Ability เป็น สอง หมดเวลาแล้วฮะ อ่านยังไม่ทันเสร็จเลย มาดูฮะได้ตัวอะไรครับ อันนี้ผมไม่ได้เลือกนะฮะ แล้วก็สุ่มออกมาเป็น Alchemist นะครับ Alchemist นี่เหมือนว่าจะเป็นตัวเก็บเงินนะฮะ เก็บเงินหนึ่ง coin ในทุกๆรอบ พอกดใช้ก็น่าจะได้เงินจำนวนนั้นมานะฮะ เดาๆเอาว่าอย่างนั้นฮะ เดี๋ยวไว้จะใช้เดี๋ยวค่อยลองดูนะ ผมหยิบมาเป็น Lion Guard นะฮะ เวลาลงตัวไปก็จะมีรูปปั้นโผล่มาด้วยฮะ แต่ damage น้อยหน่อย แล้วก็ เอช พี น้อยหน่อย เอามาใช้ต้นเกมฮะ เดี๋ยวก็ขายทิ้งนะครับแล้ววันนี้ฮะเหมือนว่าจะหลุดไปสองคนนะครับ เล่นกันแค่หกคน ส่วนผสานที่โดนแบนฮะก็มี Mage กับ Tomb นะครับ สีฟ้ากับสีเขียวและ Lion Guard มาอีกสองตัว ไม่จำเป็นต้องเอาขึ้นการ์ดทองนะฮะ ข้ามไปก็ได้นะ ถ้าเป็นน้องซีดหรือเป็น Clockwork อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเอาขึ้นอยู่ เพราะว่ามันได้ buff ต่อรอบค่อนข้างเยอะกว่าตัวปกตินะฮะแต่พอเป็น Lion Guard ครับมันต้องหาตัวมา buff ฮะเป็น Oracle ฮะมาคู่กับ Lion Guard จะเป็นอะไรที่เข้าคู่กันได้ดีสุดนะครับอ่ะตอนนี้ฮะต้องดึงสองตัวนะ เดี๋ยวขายของเราในสนามไปตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นหกบาทนะฮะ ดึงสองตัวคิดว่าน่าจะดึงเป็น Witch Doctor มั้งไม่ก็ไอ้เจ้าหุ่นเนี่ยฮะ ซึ่งถ้าไม่ได้เล่นทีมหุ่นนี่คือเสียเปล่าเลยนะฮะ Witch Doctor ก็เช่นกันนะตัวมาไม่ดีเลย ผมว่าเอานี่ดีกว่าฮะ เผื่อว่าเราจะได้ใช้ Witch Doctor นะฮะ ก็เดี๋ยวดึงมาเป็นนกนี่ครับทวิตตี้ มันจะมี War Cry ฮะ buff ได้สามผสานนะฮะ ผสานละหนึ่งหนึ่ง ก็ทำให้ Witch Doctor กับรูปปั้น Lion Guard ฮะได้รับ buff มานะฮะ ไม่รู้ว่าจะได้เล่น Nature หรือเปล่านะหยิบมาเนี่ย <laughs> อ่ะรอบนี้ครับ เหมือนว่าไม่ไหวฮะ ยืนไม่ได้ แต่ก็ได้เสมอนะฮะ
Hey, looks pretty good.
อ้าว Witch Doctor ไปอีกตัวนึงครับ สวยเลยเนี่ยฮะ สงสัยจะได้ไป Nature แต่มันมาแต่ตัว buff <laughs> ตัวแบกยังไม่มาเลย อ่ะ อีกใบหนึ่งฮะ ระหว่างแกะกับป้อมครับ ก็เอาเป็นป้อมดีกว่ามั้ง กัน damage ได้สองที ถ้าเอาแกะมานี่ก็ไม่รู้ว่าจะโดนใคร เอาป้อมไปรับ damage แทนนะฮะ มีสถานะ taunt ส่วน Witch Doctor ฮะ มันก็จะ buff ตัว Nature ที่อยู่ข้างๆนะฮะ นี่ก็เอามาวางข้างกันก็ buff กันเอง <laughs> อ่ะ รอบนี้ครับลงมาสองตัวนะฮะ เหมือนว่าจะพอสู้ได้อยู่ แรกๆก็เน้นจำนวนตัวไปก่อนนะฮะ ได้มาเป็น Tiny อีกตัวหนึ่งนะครับโอเคเลยแล้วก็ลงเลเวลนะฮะตอนนี้ก็ห้าตัวละแล้วเดี๋ยวเอา Witch Doctor ไปไว้ใกล้ๆ Tiny ฮะ วางไว้ตรงกลางนี่เลยนะครับก็จะได้รับ buff สองตัวเลยนะฮะขึ้นรอบละ สอง สอง จาก damage สองก็กลายเป็นสี่ฮะจากเลือดสี่ก็กลายเป็นหกรอบนี้ก็เจอกับหุ่นนะฮะมีเป็นมีโป้ฮะตัวที่สองนี่จะมี damage มากกว่าเท็กซี่ตายไปก็ยิงระเบิดใส่ป้อมฮะแบบสุ่มนะครับ damage สี่เลยรอบนี้ก็เหมือนว่าจะไม่รอดฮะเหลือแค่ Witch Doctor ตัวสุดท้ายครับแพ้ไป โอ้โหมาแต่สีแดง <laughs> อยากเล่นสีเขียวมาแต่สีแดงสุ่มกันสักหน่อยดีกว่าฮะลงเวลไปไม่คุ้มเท่าไหร่ได้มาเป็น Tiny Elf ฮะลงไปครับเพื่อให้ Tiny ฮะได้รับ buff นะฮะเป็น เอช พี ทุกๆครั้งที่ลงตัว Nature เนี่ยจะได้ เอช พี หนึ่งนะฮะก็พยายามสแปมไปถ้าอยากให้ Tiny เนี่ยถึกๆแล้วตอนนี้ครับก็มีเป็นซุดฮะน่าจะไม่ได้เล่นมั้ง เจอเป็น Witch Doctor ฮะขึ้นเป็นการ์ดทองนะครับและก็มีเป็นพักนะฮะตายแล้วเกิดได้ครับเดี๋ยวเอา Witch Doctor ขึ้นมาเป็นการ์ดทองแล้วก็เดี๋ยวขายตัวที่เราไม่ได้ใช้ทิ้งไปฮะมันก็น่าจะพอมีเงินดึงพักอยู่นะครับ ขายอะไรดีฮะ damage พอๆกันเลยผมเอานกขายไปดีกว่าฮะป้อมมันยังพอกัน damage ได้สองทีนะฮะและก็ลงไปเป็น Witch Doctor ฮะได้มาเป็นการ์ดสุ่มใบหนึ่งฮะสุ่มเป็นตัวสี่ดาวนะเพราะว่าเราเลเวลสามนะครับก็จะสุ่มมากกว่าเลเวลตัวเองขั้นหนึ่งนะฮะแล้วก็ได้มาเป็น Earth Spirit ฮะเอามาสแปมต่อได้และ Earth Spirit เนี่ยมีความสามารถพิเศษก็คือถ้าเราลงไปปุ๊บมันจะสุ่มตัว Nature ฮะมาในร้านค้านะครับก็จะล็อกไว้ให้เลยเราไม่ต้องล็อกเองและล็อกแค่ตัวเดียวด้วยซึ่งเมื่อกี้ก็เจอเป็น Tiny อีกตัวหนึ่งครับรอบนี้ฮะเจอกับหุ่นฮะผมจัดตัววางไม่ทันเลยฮะคือรีบๆจัดรีบๆวางตัว damage มันดันอยู่ท้ายๆหมดเลย <laughs> จริงๆน่าเอาปักมาวางคู่กับ Witch Doctor ฮะอันนี้คือ Earth Spirit ไปคู่กับ Witch Doctor ฮะไม่คุ้มเท่าไหร่เพราะยังไงเดี๋ยวก็ขาย Earth นะฮะแล้วก็เรียบร้อยครับได้อยู่ เนี่ยครับเมื่อกี้เจอ Tiny ตัวหนึ่งนะฮะก็เดี๋ยวเอาลงไปนะฮะตอนนี้ก็หกบาทพอดีลงเวลได้นะอ่ะจัดไป ผมจะมา buff Tiny ทั้งสองเนี่ยฮะก็น่าจะคุ้มสุดนะให้แท้งเนี่ยสะท้อน damage ได้เยอะและก็ได้ เอช พี เยอะด้วยเดี๋ยว Tiny รวมกันฮะทั้งสองอย่างเนี่ยมันจะมารวมกันฮะทั้ง damage ทั้ง เอช พี ของทั้งสองตัวที่ลงไปฮะก็เลย buff สองตัวน่าจะมีผลมากครับรอบนี้ฮะเจอกับทีมเวทนะฮะทีมเวทที่ไม่ใช่ผสาน mage <laughs> แต่มีเป็นซุดกับไลออนนะฮะมาพร้อมกับต้นมะม่วงฮะเอามารีมานาได้ฮะยังเหลือไลออนอีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ฉีดครับฉีดมาสี่นะและก็ต้นมะม่วงฮะน่าจะได้รีมานาให้ไลออนอีกตัวหนึ่งครับได้ฉีดนะฮะเรียบร้อยอย่างนี้ ไม่ได้ฉีดครับเอิร์ธไปตีซะก่อนก็ยังดีฮะถ้าไลออนฉีดดีผมจะเสียแต้มเยอะกว่านี้นะเพราะว่าเขาจะเหลือสองตัว โอเคครับไทนี่ฮะเป็นการ์ดทองแล้วนะครับ และก็ถ้าจะลงเวลเนี่ยใช้แปดเรามีเจ็ดผมว่าผมอาจจะขายอะไรไปสักอย่างหนึ่งเพื่อที่เอาเงินมาลงเวลฮะและก็มีผลกับการลงการ์ดทองนะการ์ดทองลงไปตอนเราเลเวลห้าเนี่ยมันจะเจอตัวหกดาวนะฮะถ้าไปตอนเลเวลสี่มันจะเจอแค่ห้าดาวงั้นก็เนี่ยฮะลงเวลก่อนแล้วก็ลงการ์ดทองไปเจอเป็น Riki กับจักเกอร์นอตนะฮะเดี๋ยวเอา Riki มาแล้วกันตีได้สองทีฮะแล้วก็ตีตัวที่มีค่าพลัง Attack น้อยที่สุดนะครับทำให้ตัวเองเนี่ยไม่เจ็บมากครับอาจจะไม่ได้โหดเท่าจักนะฮะแต่เหมือนว่าเมื่อกี้มันมีทีมเวทนะทีมเวทที่ไม่ใช่ทีมเวท ก็มีแต่ตัวที่พลังโจมตีไม่มากฮะ Riki ก็แก้ได้นะสำหรับทีมเวท อ่ะผมเอา Riki ไว้ตัวแรกนะฮะจะได้ไปเปิดก่อนตีได้สองทีฮะแล้วก็เจอกับเทมเพิลนะฮะทีมเน้นสร้างเกาะฮะ Riki ไปตีสองตัวตายสองตัวเลยค่อนข้างดีและอย่างที่เห็นฮะ Riki จะไม่ไปตีตัวป้อมนะฮะคือสถานะดึงการโจมตีเนี่ยไม่มีผลอะไรกับ Riki เลยนะครับทำให้เราเก็บได้สองตัวเลยแล้วปักก็ไปตีป้อมฮะตายเกิดได้ครับนกคูกตายไปก็ออกมาเป็นรูปปั้นอีกสองตัวฮะตอนนี้ดูจาก เอช พี แล้วน่าจะพอแทงไหวนะฮะสำหรับไทนี่นะชนะไปฮะ เรียกได้ว่าหยิบมาก็ใช้คุ้มเลยฮะรอบแรกครับรอบนี้ฮะไม่มีตัวอะไรน่าสนใจเลยฮะต้องสุ่มหาแล้วมั้งหรือว่าลงเวลดีผมว่า น่าจะถึงเวลาในการทดลอง skill แล้วฮะอันนี้ผมไม่เคยเล่น Alchemist เลยเรามีเงินเก็บไว้เก้าบาทนะครับแล้วก็โอ้โหหักออกบาทหนึ่งเหลือแปดแล้วเมื่อกี้อยู่สิบเท่ากับสิบแปดนะเท่ากับว่าตอนนี้เราลงเวลไปนะครับเป็นเวลตันละสุ่มหาตัว rare ได้ง่ายมากขึ้นฮะและในรอบนี้ก็เจอเป็น Protector นะฮะเทียน Protector ก็เอาลงไปสแปมก่อนก็ได้นะครับแต่เดี๋ยวก่อนสุ่มเล่นก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยจัดลำดับการลงทีเดียวฮะมีเป็น Nature Prophet กับเสาปักหน้าฮะเราเจอทีมเวทที่ไม่ใช่เวทอยู่งั้นเดี๋ยวอาจจะดึงเสาปักหน้าฮะ Earth Spirit ดีไม่ได้ใช้ละก็ขายทิ้งไปนะครับเอาเทเวเตอร์ฮะลงไปทำ buff นะครับ buff ให้ใครดีฮะสามตัวนี้ในสนามดีสุดก็น่าจะไทนี่ฮะได้ถึกได้เอ้ย น่าให้ Nature Prophet วะลำดับผิดอีกแล้ว <laughs> โอ้ยเสียดายฮะ ได้ต้อง สองสอง เลยนะฮะ Tear Protector buff เมื่อกี้ แล้ว damage ของ Nature Prophet เนี่ย มันจะส่งผลให้กับลูกที่ summon ออกมาด้วยนะครับ เสียดายมากฮะ Nature Prophet นี่ก็วางไว้หน้าไม่ได้นะ เดี๋ยว summon ลูกไม่ออกนะครับ ก็เลยต้องวางไว้กลางๆหน่อย อ่ะรอบนี้ครับเจอกับทีมหุ่นนะฮะ Riki ไปตีสองตัวเลย เก็บไปได้สองศพนะครับ คือคุ้มมากฮะ หยิบ Riki มาในช่วงแรก แม้ว่า damage จะไม่ top เท่าจักนะฮะ แต่จักมันไปตีตัวที่มี เอช พี เยอะไปตีแท้งอะไรเงี้ยก็อาจจะเสียเปล่าฮะ ตอนนี้ฮะ Nature Prophet summon ลูกออกมาฮะสองตัวก่อนตายปีโป้เขามี damage เยอะนะฮะ แต่มีเลือดเหลือแค่สามฮะ น่าจะไม่ติดปัญหาอะไร โอเคครับ ที่เหลือก็สุ่มรัวๆฮะ เจอเป็น Nature Prophet ตัวหนึ่งแล้วก็ Tear Protector ฮะ เดี๋ยวเอา Tear Protector ตัวเก่าขายทิ้งไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้เอามา buff ให้ Nature Prophet นะฮะ damage ตอนนี้ก็ แปด แล้วนะฮะ ในมือเรามีอีกใบหนึ่งครับ ก็บวกอีก สี่ ได้นะฮะ ถ้าจะขึ้นการ์ดทองฮะ เจอเป็น Earth Spirit นะ อ่ะ ดึง Earth มา เอามาสแปมให้กับ Tiny และก็จะเจอตัว Nature ฮะ เจอเป็น Lone Druid ครับ หยิบมาฮะ ความสามารถก็คือถ้าโจมตีแล้วตัวเองไม่ตายเนี่ย จะได้บวก สี่ สี่ เลย พร้อมกับมีสถานะแทงนะครับ ตอนนี้ฮะ ปักว่าจะขายแต่เดี๋ยวก่อนฮะ ยังพอใช้ได้ในรอบนี้นะฮะ ไม่อยากให้มีเศษเงินด้วย แล้วก็เดี๋ยวเอาเป็นนี่แล้วกันนะ Nature Prophet ลงไป เอามา buff เฉยๆนะฮะ วางไว้ใกล้ๆกับ Witch Doctor นะฮะ ให้ได้ buff กันทั้ง สองตัวฮะ ตอนนี้ Witch Doctor buff สอง สอง แล้วนะฮะ เนื่องจากว่าเป็นการ์ดทองเนี่ย แล้วเราใส่เป็น Nature Prophet สองตัวอย่างนี้ก็ขึ้นทีละ สี่ เลยนะฮะ สี่ สี่ buff buff ไปก่อนฮะ เผื่อขึ้นการ์ดทองก็จะมีลูกที่ค่อนข้างมี damage เยอะฮะ รอบนี้เจอกับ Alchemist สองตัวฮะ แล้วก็มี Chen สองตัวน่าจะมา combo กับนกฮูกฮะ ตีนกฮูกตายปุ๊บ มันจะ summon ลูกปั้นฮะทำให้ Chen เนี่ย buff ลูกปั้นได้ฮะ แต่นกฮูกนั้นไม่ตาย <laughs> เนี่ยฮะ นกฮูกตายแล้วฮะ Chen ก็จะ buff ขึ้นมาสองแต้มนะครับ แล้วเมื่อกี้ใส่ Chen มาสองตัว มันจะ buff ได้มากกว่านี้ฮะ แต่ตอนนี้คือไม่มีผลอะไรแล้วนะครับ Riki เนี่ยเข้าไปเก็บสองตัวคือใช้คุ้มมากเลยฮะ ช่วงต้นเกมไปตีเจ็ด ตัว buff บางตัวมันมี damage ไม่เยอะฮะ Riki ไปเก็บได้เลย โดยที่ตัวเองไม่ตายด้วยก็คุ้มอยู่นะครับ ตอนนี้ฮะเหลือสามทีมสุดท้ายฮะ แล้วก็ผมดึงดึงตัว Nature มาสแปมนะ เพนกวินนี่ก็มาบวก สอง สอง ได้นะฮะ ให้กับพวกแท้งทั้งหมดนะ แต่เรามีแท้งแค่ตัวเดียว ลังเลอยู่ว่าจะดึงดีไหมนะฮะ ไม่เอาดีกว่า ผมว่า Tiny ตอนนี้โอเคละ เดี๋ยวเราจะหาตัว buff ให้กับ Nature Prophet ดีกว่านะฮะ ไม่อยากเสีย สาม บาทแบบเสียเปล่านะฮะ แล้วก็มีเป็น Earth Spirit สองตัวเลย เอาลงมาสแปมก็ได้นะ แล้วก็เอามาหาตัว Nature นะฮะ เจอเป็นมิลาน่าครับ เดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่งก่อน ได้มาเป็น Tiny อีกตัวหนึ่งนะฮะเขาล็อกไว้ให้เราก็ไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะไปแบบนี้ก็ได้ฮะเดี๋ยวรอบนี้ครับเอาโลดวิดลงไปนะครับเอาไปไว้หน้าๆหน่อยไปตีก็ถ้าไม่ตายจะเปลี่ยนร่างตัวเองนะครับและเงินมันเหลืออยู่บาทหนึ่งผมว่าจะลองอะไรนิดนึงฮะสมมติว่าถ้ามันล็อกไว้อย่างเงี้ยและถ้าผมกดสุ่ม มันจะหายไหม หาย <laughs> โอเคไม่เป็นไรเจอเป็นโลดวิดครับขึ้นเป็นการ์ดทองพอดีด้วยนะฮะแล้วก็มิลาน่าเมื่อกี้ไม่ได้คิดว่าจะเล่นอยู่แล้วนะแล้วก็ไทนี่ก็เป็นการ์ดทองอยู่แล้วฮะไม่เสียดายเท่าไหร่ฮะรอบนี้เจอกับเฮลฮะเป็นเฮลที่เน้น spell นะครับเรามีเสาปักหน้าฮะมาแก้ชาโดฟินครับตายไปฮะก่อนหน้านี้ไลออนก็ตายไปฮะโดน Riki เก็บนะครับ Warlock ฉีดมาฮะ damage แปดครับก็เลยไม่ได้ summon ตัว golem ออกมาถ้า Warlock ฉีดตายจะ summon golem ออกมาฮะและในตอนนี้ครับฝั่งเรา Nature Prophet ครับ summon ลูกออกมาตัวหนึ่งนะฮะยังมีอีกตัวหนึ่งฮะ Nature Prophet Terrorblade ครับเปลี่ยนร่างและมาตีฮะทำ damage คูณสองกับ เอช พี คูณสองนะแต่ก็ไม่ไหวฮะตัวเองแตกเองครับเรียบร้อยฮะอย่างนี้ชนะไปฮะมี Nature Prophet อีกตัวหนึ่งฮะปิดท้าย โอเคครับโลดูอิดฮะขึ้นเป็นการ์ดทองนะครับเอา Seedling มาสแปมให้กับไทนี่ทีหนึ่งแล้วกันนะจะได้ไม่ต้องสุ่มนะครับแล้วก็เสาปักหน้าฮะผมว่าผมจะไม่ขึ้นนะฮะเพราะว่าขึ้นมามันก็ทำ damage สองร้อยอ่ะตอนนี้ร้อยเดียวก็พอนะครับส่วนปักนะฮะสารภาพตามตรงครับลืมฮะ <laughs> ไปสุ่มทิ้งซะก่อนนะฮะไม่งั้นนี่ก็ได้ให้กับไทนี่อีกครั้งหนึ่งแต่ผมว่าตอนนี้ก็โอเคละอยากได้ Riki วะ Riki ขึ้นเป็นการ์ดทองนะฮะน่าจะดีเลยไปตีทีละสิบสี่เลือดยี่สิบน่าจะตายยากมากขึ้นฮะตอนนี้ครับใช้ ability ไปแล้วก็ว่าจะดึงเป็น Misery นะฮะเผื่อว่าเจอตัวแทงที่แบบว่ากดไม่ลงก็เอา Misery ฮะมาแก้แล้วก็ได้มาเป็น Enchanted ครับโอเคตัวแก้เกมชั้นดีถ้าตายก็จะ summon ตัว Treant ตัวใหญ่ออกมานะฮะ damage ก็ตาม nature ที่เราตายนะไม่ได้ตามตัวแม่มันนะฮะเท่ากับว่าเอามาคู่กับ Nature Prophet เนี่ยจะดีมากๆนะเพราะ Nature Prophet เนี่ย summon ลูกออกมาและ Nature ตายเยอะก็ทำให้ตัวลูกที่ออกมาจาก Enchanted เนี่ยจะได้ damage แรงขึ้นนะครับ อ่ะอีกทีมหนึ่งครับก็เน้น spell เหมือนกันนะฮะ Riki ไปตีหนึ่ง Riki ไปตีสองนะครับเก็บไปได้เป็นซุดนะแล้วก็ไลออนจะฉีดมาโดนเสาปักหน้าฮะแก้ไปหมดแล้วฮะ damage ฝั่งเขาส่วนฝั่งเราฮะยังยืนกันเป็นบอยแบนด์อยู่เลยนะฮะยังไม่มีใครตาย Nature Prophet summon ลูกออกมาไม่ได้อะคิดดูเรียบร้อยฮะชนะไป เหลือสองทีมสุดท้ายนะฮะ อีกทีมหนึ่งก็เป็นทีม Hell นะฮะ เสาปักหน้านี่ก็คือคุ้มค่ามากฮะ หยิบมานี่ <laughs> สุดยอดมาก อ่ะ ผมสุ่มหาตัวที่จะขึ้นการ์ดทองดีกว่า เป็น Nature Prophet ไม่ก็ Riki นะฮะ ไม่งั้นนี่ลงอะไรไม่ได้แล้วฮะ อยากให้ Nature Prophet ฮะขึ้นการ์ดทองครับ แล้วก็มาฮะ Nature Prophet มาพร้อมกับ Butterfly เนี่ยฮะ Butterfly นี่เอาลงไป buff สักทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ
I can take care of myself.
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลง Nature Prophet ฮะ และตัว Nature ทั้งหมดเนี่ยจะได้รับ buff นะครับหนึ่งกับหนึ่งนะฮะ ก็รวมกันหลายตัวมันก็คุ้มอยู่อะ อ่ะ ได้สุ่มการ์ดฮะ เป็น Enchanted อีกตัวหนึ่งนะครับ โอเค Butterfly นี่ผมว่าผมจะขายแล้วฮะ เอามาใช้ทีเดียวนะ ปกติเนี่ยมันจะใช้ได้เรื่อยๆนะฮะ ยิ่งเราสแปมเยอะมันจะยิ่งได้เยอะ แต่ที่มันไม่พอฮะ และทีมสุดท้ายเหมือนว่าเป็นทีม Hell ด้วย เสาปักหน้าก็ใช้ Riki ก็ใช้ ก็เลยไม่รู้จะขายอะไร Butterfly อีกแล้ว <laughs> มาแต่ Butterfly Enchanted ไม่ขึ้นฮะ Riki ก็ไม่ขึ้นครับ เรียบร้อยฮะ หมดแล้วตัง โอเคครับ มากันต่อฮะ เสาทำงานก่อนเลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยว Riki ครับไปตี โอ้โห ตัวหนาเชียว Spectre ฮะ ตัว buff ตายไปฮะ damage ฝั่งเขาลดไปนิดหน่อยนะครับ Warlock ฉีดมาไม่ตายฮะ summon Golem ไม่ได้ Shadow Fiend ครับ ได้รับ buff ของ Shadow Demon ฮะ เหมือนว่าจะเพิ่ม เอช พี เพิ่ม damage ขึ้นมา คือ Shadow Demon ฮะ ตัว Demon ตายปุ๊บก็จะมีการสุ่ม buff เพื่อนตัวเองนะฮะ Shadow Fiend มาตี Tiny ฮะ เกือบตายแต่ไม่ตายฮะ Terrorblade ครับมาตี Terrorblade ตายเองนะฮะ แล้วฝั่งเราครับ Nature Prophet ฮะ summon ลูกมา สาม ตัวฮะ จริงๆ น่าจะสี่นะฮะ แต่ช่องมันเต็ม โลดวีดโดน Shadow Demon แตกพ่ายไปฮะ เรียบร้อยครับ รอบนี้ สิบสี่ แต้มถึงฮะ เกินด้วยเรียบร้อย เล่น Commander Alchemist ฮะ เสียงมันจะค้างๆอย่างเงี้ย <laughs> โอเคฮะ วันนี้อยู่กันกับทีม Nature นะฮะ แต่มีของแก้สองอย่างก็คือเป็น Riki กับเสาปักหน้าฮะ ถือว่าเอามาใช้พวกทีมเวท พวกทีมที่ว่า เอช พี ไม่เยอะนะ แต่ถ้าไปเจอกับเฟอร์แนนซ์พวกทีมหุ่นอะไรเงี้ย อาจจะสู้ยากนะ Riki นะ <laughs> แต่วันนี้ฮะไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ถือว่าคุ้มอยู่ในการหยิบมานะ ดีกว่า Juggernaut อย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันไม่ไปตีตัวแท้งนะฮะ ไปเก็บตัวที่ตัว buff ตัวสำคัญสำคัญตัวเวทอะไรเงี้ยมากกว่านะฮะ อ่ะวันนี้ครับจบไว้เพียงเท่านี้ฮะ อาจจะสั้นกว่าเดิมหน่อยนึงตรงที่ว่ามันเหลือแค่ หก ทีมนะในตอนแรกเลย ซึ่งจะทำคลิปหนึ่งสองเกมก็ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อคลิปว่ายังไงนะฮะ เพราะว่าคอนเทนต์มันไม่เหมือนกันบางทีอาจจะเล่นคนละทีมอะไรเงี้ยก็อ่ะถือว่าเป็นการพักผ่อนด้วยนะฮะ ช่วงนี้พยายามลงคลิปทุกวันนะครับ ทั้ง ที เอฟ ที กับ Dota Card War ฮะ วันไหนวันหยุดไม่ได้ลงคลิปก็คือวันนั้นทำงานบ้านนะซักผ้ากวาดบ้านถูบ้าน เพราะว่าวันไหนที่ลงคลิปเนี่ยวันนั้นจะไม่ได้ทำงานบ้านเลยนะฮะ ซึ่งคลิปคลิปหนึ่งครับ อยากจะบอกว่า ที่เห็นเห็น ยี่สิบ นาที สามสิบ นาทีฮะเวลาจริงที่ทำนี่ก็คือประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงได้เลยนะครับเพราะว่าคลิปส่วนมากที่ผมทำเนี่ยจะเป็นคลิปที่พากย์ทีหลังมันก็เลยเป็นการทำงานซ้ำซ้อนนะเวลาเล่นจริงเนี่ยไม่ได้พูดครับเพราะว่าคลิปคลิปหนึ่งครับบางทีเราเข้าไปเล่นแล้วเราพูดไปด้วยแล้วบางทีคลิปคลิปนั้นมันไม่ได้ออกมาเป็นคอนเทนต์มันก็จะเป็นการพูดแบบเสียเปล่าไปเลยฮะเหนื่อยกว่านี้อีกฮะคือบางคลิปครับเราไม่ได้เล่นแค่เกมสองเกมแล้วได้นะบางคลิปเราเล่นทั้งวันมันก็ไม่ได้เท่ากับว่าวันนั้นเราอาจจะพูดทั้งวันเลยก็ได้นะผมก็เลยเลือกที่ว่ามาพากย์ดีกว่าง่ายกว่าแล้วก็เก็บรายละเอียดได้มากกว่าด้วยอธิบายคนดูได้ด้วยเพราะว่าบางทีเล่นไปพูดไปมันก็อธิบายได้ไม่หมดนะฮะบางทีลืมบางทีต้องคิดด้วยมันเลยพูดอะไรมากไม่ได้นะฮะมันอาจจะอธิบายได้ไม่หมดเหมือนตอนพากย์นะฮะเหมือนคลิปปัจจุบันที่ทำทำอยู่ก็เลยเลือกที่จะพากย์ดีกว่าอาจจะใช้เวลาเยอะกว่าแต่ก็คิดว่าได้คุณภาพมากกว่านะครับอ่ะวันนี้ฮะจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านฮะไม่ว่าคุณจะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์รวมทั้งผู้ที่กดสมัครสมาชิกกันมาด้วยฮะขอขอบคุณมากๆเลยแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ